สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูนะคะ ในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะสำหรับกิจกรรมสร้างสรรค์ในวันนี้นะคะ ก็เป็นการระบายสีภาพนะคะ ให้สวยงามนะคะ เป็นภาพการตักบาตรนั่นเองนะคะ ก็จะมีพระสงฆ์นะคะ อุ้ม บาตรนะคะ แล้วก็มี คุณแม่กับคุณลูกนะคะกำลังตักบาตรโดยมีอาหารนะคะ หรือว่าข้าวสารอาหารแห้งต่างๆนะคะ นำมาถวายพระใส่บาตรตักบาตรนะคะ สำหรับลูกๆนะคะ ที่ระบายสีภาพนะคะ ก็สามารถ ใช้สีตามจินตนาการของลูกๆได้เลยนะคะ วันนี้คุณครูก็เลยระบายสีภาพ การตักบาตรมาให้ลูกๆได้ดูกันนะคะคุณครูก็ระบายตามความคิดเลยนะคะ ว่าอยากจะให้ แต่ละภาพพระสงฆ์สำหรับพระสงฆ์นะคะ ก็จะสวมจีวรสีส้มใช่ไหมคะ แล้วก็ อุ้มบาตรนะคะ บาตรของพระคุณครูก็ระบายสีดำนะคะ แล้วก็มีคุณแม่กับคุณลูกนะคะถ้าลูกๆนะคะ ระบายสีภาพเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ประเมินชิ้นงานของตนเองและให้ผู้ปกครองประเมินชิ้นงานด้วยนะคะ เสร็จแล้วส่งภาพถ่ายหรือคลิปวิดีโอนะคะ มาให้คุณครูสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ